ถูกต้องทางธรรมะ นั่นแหละ มันจึงจะ เป็นความถูกต้องที่ยึดเอาเป็นหลักได้ ถูกต้องถูกต้องตามธรรมะของธรรมชาติ แม้แต่คำว่าศาสนาก็ยังกำกวมนะเพราะมีศาสนาชนิดที่ รับไม่ไหวก็มีนะ ใช้คำว่าถูกต้องตามธรรมชาติเนี่ยดีกว่า ถูกต้องตามวัฒนธรรมก็เหมือนกันแหละ ต่างพวกต่างมีวัฒนธรรมเป็นของตนรับกันไม่ได้ก็มี เอามันแลกเปลี่ยนกันไม่ไหวก็มี ทีนี้ที่มันเป็นปัญหาละเอียดอ่อนก็ว่าเป็นปัญหาของ คนฉลาดคนมีปัญญาคนมีความรู้ละเอียดละออ ชนิดที่ยิ่งรู้มากยิ่งยากนานนั่นแหละ ถูกต้องทาง logic ก็ถูกต้องแต่ในพวก logic ถูกต้องทาง philosophy มันก็ถูกต้องกันแต่ในหมู่พวกนั้น แม้ทางวิทยาศาสตร์ก็เถอะ มันก็มีเป็นพวกพวกไปแล้วแต่มันมุ่งหมายอะไร ถูกต้องของคอมพิวเตอร์ ไม่ไหวอะถ้าคอมพิวเตอร์คนมันจัดทั้งนั้นแหละยักษ์ตาบอดมันช่วยปฏิบัติตามคำสั่งนั่นเอง ถูกต้องตามคอมพิวเตอร์มันก็ไม่ไหว ถ้าถูกต้องปัจจุบันนี้ไม่มีอะไรนอกจากว่าบ้าบวกบ้าฝ่ายบวกอะไรไม่เป็นฝ่ายบวก บวกจนเป็นบ้าหรือจนเป็นเกินบ้าหน่อยถูกต้องมันกลายเป็นบ้าบวก ลักษณะแห่งความถูกต้องมันอยู่ที่ไหน เอาความถูกต้องตามธรรมชาติดีกว่า อย่าเอา logic อย่าเอา philosophy อย่าเอาวิทยาศาสตร์คอมพิวเตอร์ อะไรมาเป็นหลักตัดสินเลย เอาตามธรรมชาติเห็นได้เองโดยลูกตาไม่ต้องเชื่อผู้อื่นเห็นได้โดยตาว่ามัน อาศัยได้มันพึ่งพาได้ ตามธรรมชาติตามธรรมชาติถูกต้องคือก็คือไม่เป็นอันตรายแก่ฝ่ายใด ก็เป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายอย่างนี้เรียกว่าถูกต้อง ไม่ต้องดีต้องสวยต้องรวยต้องอำนาจวาสนาบารมีที่ไหนไม่ต้องไม่ต้องขอแต่ว่าให้มันไม่ทำอันตรายผู้ใด และเป็นประโยชน์แก่ทุกฝ่ายก็แล้วกัน ถ้าจะเจรไนให้มันละเอียดออกไป มันต้องใช้คำว่าพอดีพอดีเป็นกลาง ไม่มากไม่น้อยไม่บวกไม่ลบไม่ได้ไม่เสียไม่แพ้ไม่ชนะไม่ได้เอาเปรียบไม่ไม่เสียเปรียบไม่อะไร ไม่ไม่ไม่กันทุกคู่ แล้วก็ว่างจาก ปัญหาเหนือปัญหา ไม่ใช่มุ่งหมายให้เป็นบวกที่สุด positive ไว้ที่สุด ที่ปรารถนากันนักที่ให้พรกันนักกันมันมันไม่ไหวฮะ คนอาจจะสงสัยว่าเหนือดีเหนือชั่วเหนือบวกเหนือลบมันถูกต้องอย่างไร ก็ดูเอาเองสิว่า เหนือ ดีเหนือชั่วมันไม่มีปัญหา มันไม่ต้องบ้าดีมันไม่ต้องบ้าชั่ว นี่เราจะต้อง ระวังให้ดี ไม่ดีหรือชั่วนั่นมันเป็นที่ตั้งแห่งความยึดถือ อย่างนั้นอย่างนี้ฝ่ายนั้นฝ่ายนี้เหนือจะดีกว่าบุญหรือบาปก็เหมือนกัน บ้าบุญเมาบุญก็ไม่ไหวบ้าบาปเมาบาปก็ไม่ไหว บ้าสุขเมาสุขหลงสุขก็ไม่ไหว บ้าทุกข์ก็ไม่ไหว เหนือเหนือเหนือ เหนือสิ่งเหล่านี้ที่เป็นคู่คู่ เหนือความเป็นบวกเหนือความเป็นลบ มันก็เรียกว่าว่าง พูดให้น่า น่าพอใจสำหรับคนทั่วไปก็เรียกว่ามันถูกต้องมันถูกต้อง
อืม
นรกมันก็ยุ่งสวรรค์ก็ยุ่งยุ่งไปตามแบบบวกนรกก็ยุ่งไปตามแบบลบ
งู น้อย งูตัวน้อย ยังเข้ามา
ไม่บวกไม่ลบแล้วซึ่ง
ว่าฮะ